สวัสดีครับ วีดิทัศน์นี้เป็นวีดิทัศน์ของบทที่ สิบเก้า ฟิสิกส์อะตอมนะครับ กับผมปรีดา พัชรมณีปกรณ์ สำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษาในหัวข้อย่อยสุดท้ายนะครับของหัวข้อที่สาม ก็คือหัวข้อทวิภาวะของคลื่นและอนุภาค สำหรับหัวข้อย่อยสุดท้ายนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัมและการนำไปประยุกต์ใช้งานครับ โดยที่หัวข้อย่อยนี้นะครับก็จะมี หนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ อธิบายการนำความรู้จากกลศาสตร์ควอนตัมไปประยุกต์ใช้งาน จากที่เราได้ศึกษานะครับมาจากหัวข้อก่อนหน้านี้ในบทที่ สิบเก้า นะครับ เราก็จะพบว่ามีสมมติฐานและก็แนวคิดต่างๆมากมายนะครับ ที่สามารถประสบความสำเร็จในการอธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอมหรือเล็กกว่านั้นนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยกลศาสตร์แบบฉบับหรือว่าฟิสิกส์แบบฉบับไม่สามารถอธิบายได้นะครับ และความสำเร็จของบรรดาสมมติฐานและแนวความคิดเหล่านี้นะครับนำมาสู่การต่อยอดเพื่อพัฒนาองค์ความรู้หนึ่งที่เรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัม ดังนั้นจะขอถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนคิดว่าแนวคิดหลักของกลศาสตร์ควอนตัมเป็นอย่างไร และเราสามารถนำความรู้จากกลศาสตร์ควอนตัมนี้ไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ ซึ่งเราจะมาศึกษากันจากวีดิทัศน์นี้นะครับ ดังนั้นเราจะเริ่มโดยการศึกษาเกี่ยวกับประวัติของแนวคิดที่ประสบความสำเร็จนะครับในการอธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอมหรือว่าเล็กกว่านั้น ซึ่งฟิสิกส์แบบฉบับไม่สามารถอธิบายได้นะครับ โดยเริ่มจากในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ สมมติฐานของพลังค์สามารถอธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำได้อย่างถูกต้อง ซึ่งปรากฏการณ์นี้ฟิสิกส์แบบฉบับนะครับไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าตามแนวความคิดของฟิสิกส์แบบฉบับนะครับ จะต้องได้กราฟระหว่างความเข้มและความยาวคลื่นของคลื่นไฟฟ้าที่แผ่ออกมานะครับจากวัตถุดำตามเส้นประสีดำนี้นะครับ แต่สมมติฐานของพลังค์นั้นสอดคล้องกับการทดลองนะครับ ก็คือจะได้กราฟตามเส้นสีเขียวนี้นะครับ ต่อไปนะครับในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จากแนวคิดควอนตัมของพลังงานของแสงหรือว่าโฟตอนนะครับที่เสนอโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งเป็นการต่อยอดมาจากสมมติฐานของพลังค์สามารถเกี่ยวกับอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้นะครับ และก็สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าคลื่นสามารถแสดงพฤติกรรมของอนุภาคได้ จากนั้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ทฤษฎีอะตอมของโบร์สามารถอธิบายการแผ่สเปกตรัมแบบเส้น ระดับพลังงานของอะตอมไฮโดรเจน และการไม่แผ่รังสี เมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยน เอ่ออยู่ในวงมีวงโคจรอยู่รอบนิวเคลียสของไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งหลักการนี้นะครับก็จะอธิบาย หลักการของระดับพลังงานของอิเล็กตรอนใน อะตอมนะครับ จากนั้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สมมติฐานของเดอบรอยสามารถแสดงให้เห็นได้ว่าอนุภาคก็สามารถแสดงพฤติกรรมของคลื่นได้เช่นกัน และนอกจากนั้นเนี่ยยังอธิบายได้ว่าเหตุใดที่ ไม่มีการแผ่รังสีนะครับ เมื่ออิเล็กตรอนนะครับอยู่ในวงโคจรเฉพาะของอะตอมไฮโดรเจนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอิเล็กตรอนแสดงสมบัติของความเป็นคลื่นนะครับ ก็คือมีลักษณะของคลื่นนิ่งนะครับ เมื่อโคจรอยู่รอบ นิวเคลียสด้วยวงโคจรเฉพาะนะครับ จากความสำเร็จ ที่กล่าวมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ย จะยังมีนักฟิสิกส์อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมกันอธิบาย แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ดังกล่าวนะครับ อย่างเช่นชโรดิงเจอร์ ดิแรก ไฮเซนเบิร์ก และก็พาวลีนะครับ จนกระทั่งเราได้แนวความคิดนะครับ ที่สามารถอธิบาย กลศาสตร์นะครับ ใน ระดับอะตอม หรือเล็กกว่านั้นนะครับ โดยที่กลศาสตร์แบบฉบับไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ซึ่งแนวความคิดนี้นะครับ ก็จะสามารถอธิบายได้ทั้งพฤติกรรมของคลื่นและอนุภาคในระดับอะตอมนะครับ หรือว่าเล็กกว่านั้นนะครับ เรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัมครับ ซึ่งกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ ก็จะมีใจความสำคัญนะครับ ที่อยากให้นักเรียนได้ศึกษาไว้นะครับ บางประการ เช่น เมื่อคลื่นแสงนะครับ มีความถี่ F ก็จะมีพลังงานได้เฉพาะบางค่านะครับ หรือเรียกว่าเป็นควอนตัมของพลังงานของแสง หรือว่าโฟตอนนั่นเอง ตามสมการนี้นะครับ epsilon เท่ากับ เอช เอฟ และในทางกลับกันสำหรับอนุภาคนะครับที่มีโมเมนตัมเชิงเส้น P ก็จะมีความยาวคลื่นเดอบรอยแลมดานะครับ ตามสมการแลมดาเท่ากับ h ส่วน p นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราจะพบว่าเมื่ออิเล็กตรอนนะครับอยู่โคจรอยู่ในอะตอมนะครับ จะมีระดับพลังงานนะครับเป็น อี เอ็น ก็คือจะมีค่าได้เฉพาะบางค่าเท่านั้นนะครับ โดยที่สำหรับอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนนะครับ ก็จะมีระดับพลังงานหรือมีค่าของพลังงานนะครับ มีค่าได้เฉพาะบางค่าตามสมการนี้นะครับ อี เอ็น เท่ากับลบ สิบสามจุดหกศูนย์ หารด้วย n ยกกำลังสองนะครับ หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ โดยที่ n ก็คือระดับชั้นวงโคจรนะครับของอิเล็กตรอนนะครับ รอบนิวเคลียสของไฮโดรเจน นอกจากนั้นนะครับโมเมนตัมเชิงมุมของอิเล็กตรอนนะครับ หรือว่าค่า L ใหญ่เนี่ย ก็จะมีค่าได้เฉพาะบางค่าเท่านั้นนะครับ ตามสมการนี้นะครับ และ L L ใหญ่นะครับ เท่ากับ P R เท่ากับ N H bar ส่วนสอง พายนะครับ โดยที่ P ก็คือค่าโมเมนตัมเชิงเส้นนั่นเอง ส่วน N ก็คือระดับชั้นของวงโคจรของอิเล็กตรอนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเมื่อเรา รวมกับแนวความคิดนะครับเกี่ยวกับความยาวคลื่นเดอบรอยนะครับเราก็จะพบว่าเส้นรอบวงโคจรของอิเล็กตรอนนะครับในอะตอมจะสอดคลื่นจะสอดคล้องกับคลื่นนิ่งนะครับของความยาวคลื่นของเดอบรอยของอิเล็กตรอนนั่นเองครับก็คือเมื่อรวมแนวความคิดของ โมเมนตัมเชิงมุมนะครับที่ได้จากทฤษฎีอะตอมของโบร์กับสมมติฐานของเดอบรอยนะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์ของเส้นรอบวงของวงโคจรอิเล็กตรอนนะครับกับ คลื่นนิ่งนะครับของ ความยาวคลื่นเดอบรอยของอิเล็กตรอนนั่นเอง ต่อไปนะครับเราไม่สามารถที่จะระบุตำแหน่งของอิเล็กตรอนในอะตอมได้อย่างแน่นอนครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือระบุความน่าจะเป็นนะครับของการพบอิเล็กตรอนที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ ตามลักษณะตามกราฟรูปนี้นะครับซึ่งความน่าจะเป็นนะครับเทียบกับแต่ละตำแหน่งหรือแต่ละรัศมีนะครับจะเปลี่ยนไปนะครับขึ้นอยู่กับพลังงานของอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งกราฟความน่าจะเป็นรูปนี้นะครับก็จะเป็นความน่าจะเป็นที่จะพบอิเล็กตรอนนะครับมีวงโคจรที่รัศมีค่าต่างๆนะครับเมื่ออิเล็กตรอนเนี่ยมีพลังงานต่ำสุดนะครับ และแน่นอนว่ากราฟความน่าจะเป็นกับรัศมีเนี่ยจะมีลักษณะเปลี่ยนไปนะครับเมื่ออิเล็กตรอนมีพลังงานที่เปลี่ยนไปนะครับ ต่อไปนะครับจากองค์ความรู้ของกลศาสตร์ควอนตัมสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในด้านใดได้อีกหลายด้านนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับเช่น การประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับ ก็คือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนี่นะครับมีสองแบบนะครับได้แบบก็คือ หนึ่ง แบบส่องผ่านและสองนะครับแบบส่องกราด ก็จะมีลักษณะเครื่องเป็นดังรูปนะครับสำหรับแบบส่องผ่านแล้วก็ตัวอย่างภาพที่ได้สำหรับแบบส่องกราดก็จะมีตัวอย่างเป็นดังรูปนี้นะครับแล้วก็ตัวอย่างของภาพที่ได้นะครับ โดยที่หลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนี้นะครับอาศัยหลักการที่ว่าอิเล็กตรอนนะครับสามารถแสดงพฤติกรรมของคลื่นได้นะครับตามสมมติฐานของเดอบรอย ก็คือในกล้องจุลทรรศน์เนี่ย อิเล็กตรอนนะครับจะถูกทำให้มีความยาวคลื่นนะครับอยู่ระดับพิโกเมตรนะครับซึ่งเมื่ออิเล็กตรอนนะครับ ถูกปล่อยให้ไปกระทบกับวัตถุที่มีขนาดเล็กในระดับเดียวกันก็คือในระดับประมาณพิโกเมตรเนี่ยนะครับก็จะสะท้อนกลับมานะครับเข้าไปในส่วนรับภาพของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับแล้วก็มีการประมวลผลภาพจากวัตถุที่ถูกตกกระทบด้วยอิเล็กตรอนได้นะครับ จะสังเกตว่า ประโยชน์ ของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับก็คือ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยทำมาจากการสมบัติของอิเล็กตรอนนะครับซึ่งสามารถถูกทำให้มีความยาวคลื่นเนี่ยได้สั้นกว่าความยาวคลื่นแสงในช่วงที่ตามองเห็นนะครับจะสังเกตว่าในกรณีนี้ อิเล็กตรอนจะสามารถมีความยาวคลื่นได้ประมาณพิโกเมตรนะครับส่วนความยาวคลื่นแสงในช่วงที่ตามองเห็นเนี่ยก็จะอยู่ในระดับนาโนเมตรใช่ไหมครับดังนั้นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงอย่างมากนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสำหรับกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับ จะสามารถมีกำลังขยายได้ถึง สี่ ล้านเท่า และให้ความละเอียดของภาพนะครับได้ถึง ศูนย์จุดห้า นาโนเมตรเลยครับ สำหรับประโยชน์ข้อต่อไปนะครับ ตัวอย่างข้อต่อไปก็คือการประดิษฐ์เลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์นี่นะครับเป็นกระบวนการผลิตแสงอาพันธ์ความถี่เดียว และมีลำแสงใกล้เคียงกับแสงขนานนะครับ โดยตัวอย่างดังรูปนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างการผลิตเลเซอร์ของจากแก๊สฮีเลียมนีออนนะครับ โดยที่หลักการทำงานของเลเซอร์นะครับ อาศัยควอนตัมของพลังงานของแสงหรือว่าโฟตอนนั่นเองนะครับ โดยที่มีลักษณะดังภาพด้านล่างนี้นะครับ ก็คือในกระบวนการทำงานนะครับ ในการผลิตแสงเลเซอร์เนี่ยอะตอมนะครับจะถูกทำให้อยู่ในสถานะกระตุ้นที่เป็นเวลานานครับคำว่าเวลานานนี่นะครับ ก็คือจะอยู่ในช่วง สิบ ยกกำลังลบแปดวินาทีนะครับ หรือมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับ โดยที่อิเล็กตรอนนะครับจะยังไม่กลับไปสู่ในสถานะพื้นนะครับ เราจะเรียกอะตอมนะครับในสถานะนี้ว่าสถานะกึ่งเสถียรนั่นเอง ก็คือมีลักษณะดังรูปนี้นะครับ เป็นระดับกึ่งเสถียรนะครับ ที่มีพลังงาน อี สอง นั่นเอง เมื่อเราปล่อยให้มีโฟตอนนะครับที่มีค่าพลังงานเอปซิลอน โดยค่าพลังงานเอปซิลอนนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับผลต่างของพลังงานของ ที่อิเล็กตรอนที่สถานะเสถียรกับอิเล็กตรอนที่สถานะพื้นนะครับ ก็คือ โฟตอนมีค่าพลังงานเท่ากับ อี สอง ลบด้วย อี หนึ่ง นะครับ มากระตุ้นอิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะกึ่งเสถียรนี้นะครับ จะทำให้อิเล็กตรอนนะครับที่อยู่ในสถานะกึ่งเสถียรนี้ถึงกึ่งเสถียรนี้นะครับ เปลี่ยนวงโคจรนะครับกลับมาอยู่ในสถานะพื้น พร้อมกับปลดปล่อยโฟตอนอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีพลังงานเอปซิลอนนะครับ เช่นเดียวกับโฟตอนที่ถูกปล่อยเข้ามากระตุ้นนั่นเอง ดังนั้นจากหลักการดังกล่าวเนี่ยครับทำให้เกิดโฟตอนขึ้นมาจำนวนมากนะครับ ที่จะมีเฟส มีความถี่ และก็มีทิศทางเดียวกันจำนวนมากนั่นเอง เป็นหลักการในการผลิตแสงเลเซอร์นั่นเองครับ สำหรับตัวอย่างต่อไปนะครับ คือการผลิตสารกึ่งตัวนำ แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันนี้นะครับเราก็คุ้นเคยกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะครับ อย่างเช่นมือถือโทรศัพท์มือถือหรือว่าตัว โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เราน่าจะทราบกันอยู่นะครับว่าอุปกรณ์ภายในของโทรศัพท์มือถือ และก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนที่สำคัญนะครับ คือจะประกอบด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าสารกึ่งตัวนำนะครับ โดยสารกึ่งตัวนำนะครับ ที่เป็นพื้นฐานของอุปกรณ์ภายใน มือถือโทรศัพท์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กเหล่านี้เนี่ย ก็ นั้นใช้หลักการในการควอนตัมนะครับในการประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ โดยที่สารกึ่งตัวนำนะครับ ก็คือวัตถุที่มีสภาพนำไฟฟ้าอยู่ระหว่างสภาพนำไฟฟ้าของตัวนำไฟฟ้ากับสภาพนำไฟฟ้าของฉนวนไฟฟ้านะครับ โดยที่การนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็จะเจือสารบางอย่างลงไปนะครับทำให้เราได้สารกึ่งตัวนำนะครับ มีสมบัติทั้งหมดสองชนิด ชนิดแรกก็คือสารกึ่งตัวนำชนิดบวก และก็ชนิดที่สองคือสารกึ่งตัวนำชนิดลบนะครับ โดยหลักการนะครับสารกึ่งตัวนำชนิดบวกเนี่ยก็คือเมื่อเราเจือสารลงไปแล้วนะครับก็จะมีระดับชั้นพลังงานที่เพิ่มขึ้นมานะครับตามรูปนี้ก็คือชั้นนี้นะครับ ซึ่งเมื่อมีระดับชั้นพลังงานที่เพิ่มขึ้นมาจากการเจือสารเข้าไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ อิเล็กตรอนนะครับที่อยู่ในแถบไวเลนซ์เคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในระดับชั้นพลังงานที่เพิ่มขึ้นมาครับ ทำให้ปรากฏว่าที่แถบไวเลนซ์เนี่ยปรากฏ สิ่งที่เรียกว่าโฮลอิสระนะครับซึ่งจะมีประจุไฟฟ้าเป็นประจุบวกนะครับ ดังนั้นเราเรียกสารกึ่งตัวนำชนิดว่ากึ่งสารกึ่งตัวนำชนิดบวกนะครับ สำหรับสารกึ่งตัวนำอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเราเจือสารบางอย่างเข้าไปแล้วนะครับก็จะพบว่าจะมีระดับชั้นพลังงานที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ระดับนี้นะครับซึ่งจะอยู่ใกล้แถบนำไฟฟ้ามากกว่านะครับ ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อิเล็กตรอนนะครับที่อยู่ในระดับชั้นพลังงานที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับเคลื่อนที่ไปอยู่ในแถบนำไฟฟ้านะครับทำให้ในแถบนำไฟฟ้าเนี่ยเกิดมี อิเล็กตรอนอิสระขึ้นมา ซึ่งอิเล็กตรอนอิสระนี่คือมีประจุไฟฟ้าเป็นลบนะครับเราจึงเรียกสารกึ่งตัวนำชนิดนี้ว่าสารกึ่งตัวนำชนิดลบนะครับ และเราสามารถนำสารกึ่งตัวนำทั้งชนิดบวกและชนิดลบเนี่ยนะครับมา เชื่อมโยงกันแล้วก็มาใช้ประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากแผนภาพที่เราเห็นทั้งสองแผนภาพนะครับสารกึ่งตัวนำนะครับใช้หลักการเกี่ยวกับระดับพลังงานของอะตอมนะครับ ซึ่งเป็นหลักการทางควอนตัม หรือกลศาสตร์ควอนตัมนั่นเอง ครับสำหรับสาระสำคัญนะครับที่นักเรียนสามารถสรุปได้จากวีดิทัศน์นี้นะครับก็คือ กลศาสตร์ควอนตัมถูกพัฒนาโดยอยู่บนหลักการของทวิภาวะของคลื่นและอนุภาค และสามารถอธิบายพฤติกรรมของอนุภาคนะครับในระดับอะตอมหรือเล็กกว่านั้นนะครับ จากกลศาสตร์ควอนตัมนะครับเราพบว่าอิเล็กตรอนนะครับที่โคจรอยู่ในอะตอมนะครับ จะมีพลังงานได้เฉพาะบางค่า จะมีโมเมนตัมเชิงมุมได้เฉพาะบางค่า จะไม่สามารถระบุตำแหน่งของอิเล็กตรอนได้อย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ทำได้ทำได้เพียงระบุความน่าจะเป็นที่จะพบอิเล็กตรอนตัวนั้นนะครับที่ตำแหน่งหรือรัศมีค่าต่างๆนะครับ โดยที่ ความน่าจะเป็นนะครับที่จะพบเนี่ยจะมีค่าเปลี่ยนไปเมื่ออิเล็กตรอนมีพลังงานที่เปลี่ยนไปนะครับ และ สาระสำคัญข้อที่สองนะครับก็คือความรู้จากกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยสามารถถูกนำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเทคโนโลยีได้อย่างหลากหลายด้านนะครับเช่นการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนการประดิษฐ์เลเซอร์ หรือการประดิษฐ์สารกึ่งตัวนำนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจของหัวข้อย่อยนี้กันนะครับ ให้ยกตัวอย่างการประยุกต์ความรู้ทางกลศาสตร์ควอนตัมนะครับในการนำมาใช้ประโยชน์ประมาณสองข้อนะครับ จะให้นักเรียนลองใช้เวลาหาคำตอบของข้อนี้ดูสักครู่นะครับ สำหรับแนวคำตอบนะครับสำหรับคำถามข้อนี้นะครับก็คือ หนึ่งนะครับการประดิษฐ์ตัวนำยิ่งยวดหรือตัวนำยวดยิ่งนะครับซึ่งตัวนำยวดยิ่งเนี่ยก็คือสารที่มีสภาพต้านทานไฟฟ้านะครับจะเป็นศูนย์นะครับเมื่ออุณหภูมิมีค่าต่ำกว่าค่าค่าหนึ่งนะครับ โดยความรู้ในการใช้ในการประดิษฐ์สารหรือสารตัวนำยวดยิ่งนะครับก็คือความรู้เกี่ยวกับสถานะควอนตัมและการที่อนุภาคนะครับสามารถมีพฤติการแบบคลื่นได้นั่นเอง สำหรับ การประยุกต์ความรู้มาใช้ประโยชน์ข้อที่สองนะครับอย่างเช่นการพัฒนาวิทยาการคำนวณควอนตัมนะครับซึ่งเป็นการนำสมบัติเชิงควอนตัมของอนุภาคนะครับมาประยุกต์เข้ากับหลักการของวิทยาการการคำนวณนั่นเองนะครับเพื่อที่จะสามารถสร้างอุปกรณ์และก็กระบวนการคำนวณนะครับที่มีสำหรับข้อมูลที่มีปริมาณมากแล้วก็มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นการ สร้างหรือการประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับที่ใช้สถานะควอนตัมของอนุภาคเนี่ยมาเป็นหน่วยพื้นฐานในการเก็บข้อมูลนะครับที่เราจะเรียกว่าคิวบิตนั่นเองนะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เนื้อหาที่จะมีอยู่นะครับในหัวข้อ สิบเก้าจุดสามจุดสอง นะครับ การนำความรู้ของกลศาสตร์ควอนตัมไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ